สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรผ่านเลนส์กับผมพัศกรเสงล้ำนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดเลยครับนะฮะเมืองเรียกว่าเมืองหมอกเลยนะฮะแล้วก็เมืองท่องเที่ยวทั้งอำเภอวังสะพุงนะฮะทั้งภูกระดึงนะฮะหรือจะเป็นที่ภูเรือด่านซ้ายเยอะแยะมากมายครับนะแต่วันนี้ผมมาที่อำเภอหนองหินครับแหล่งแห่งการขายปุ๋ย พี ดี ของเรานั่นเองครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เกษตรกรที่นี่เห็นบอกว่าเอาผลิตภัณฑ์ พี ดี ของเรานั้นไปใช้เยอะมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับจะเยอะแค่ไหนวันนี้เรามาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกมาเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันว่าใครใช้ปุ๋ย พี ดี กันบ้างไปทำความรู้จักเจ้าของร้านกันเรื่อยๆเลยครับท่านผู้ชมครับไปดูกันว่าที่ร้านเป็นยังไงบ้างครับนั่นครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับโอ้คิดถึงจังเลยนะฮะนี่ครับท่านเจ้าของร้านของเรานะครับท่านเสี่ยตุ๋ยของเรานะครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> โอเคครับ ครับ ร้านทองคูณการเกษตรบ้านล่องป่าไผ่
ครับ ครับ
ตำบลหนองหินอำเภอหนองหินจังหวัดเลยครับผมถนน
จังหวัดเลย ถนนอ่า
หนองหินผาหวายหรือถนนหนองหินภูป่าเปาะคุนหมิงเมืองไทยเรานี่เอง ครับผม
อ๋อก็คือไปเส้นนี้เลยนะท่านผู้ชมครับไปเส้นนี้เลยแหล่งท่องเที่ยวผ่านหน้าร้านได้เลย
เส้นนี้เลยครับผ่านหน้าร้าน ใช่ครับ
นะฮะก็พี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ พี ดี ที่นี่แน่นอนโอกาสในอนาคตจะขยายร้านไหมเนี่ยท่าน
ครับ เอ่อขึ้นอยู่กับ
<laughs>
ผลตอบรับของเกษตรกรเรา
ผลตอบรับของพี่น้องเกษตร เกษตรกร
จะให้ความอุปการะคุณร้านทองคูณการเกษตรของเรา
อืมแค่ไหนนะครับ
อ่าครับผม
แต่จริงๆแล้วไม่ได้แค่ไหนครับเยอะมากท่านผู้ชมครับเยอะจริงๆสำหรับร้านนี้เห็นคุณยายนะฮะเล่าให้ฟังว่าโอ้โหรถนี่ต้องข้ามไปฝั่งนู้นเลยในการจอดกันถึงฤดูการซื้อ
ครับ <laughs> ถึงฤดูกาลครับผม
ใช่ไหมฮะ
ก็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 มีบ้างอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ ก็มีอยู่บ้างนะครับผมว่านี่คือแค่เปิดร้านปีแรกๆผมว่าได้ขนาดนี้ผมว่าไม่ไม่ไม่น้อยเลยทีเดียวแล้วฮะแต่เพียงแต่ว่าปีต่อๆไปเขาจะเริ่มรู้จักปุ๋ยของเราละ
ครับ มากขึ้น
นั่นก็คือ พี ดี
ครับ
นะครับเพราะว่าผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับพื้นที่แห่งนี้
ผลตอบรับ
อืม
ค่อนข้างจะเป็นที่น่าพอใจ
เป็นที่น่าพอใจเนาะ
ครับกับการเปิดร้าน
อืม
ครั้งแรกของร้านทองคูณการเกษตรครับผมครับก็ต้องใช้
อ๋อครับครับ ใช้ระยะเวลา
ระยะเวลาอยู่นิดนึงอยู่เหมือนกันการตลาดก็ต้องเยอะมากอยู่เหมือนกัน
อืม นิดนึง เยอะมากเลยเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งครับคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยแน่นอนครับ พี่น้องเกษตรกรเคยใช้ปุ๋ยแบบเดิมๆเนาะท่านเนาะนะฮะเราเคยใช้แบบไหนเราก็จะใช้อยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆพ่อให้ใช้ลูกก็ใช้ตามอยู่อย่างนี้ยังไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง
ใช่ใช่ครับ ครับกับปุ๋ยยี่ห้อใหม่ๆไม่เคยใช้ไม่ถูกกับดิน
กลัวพืชจะเสียหายเป็นใหม่ๆ ไม่เคยใช้ไม่ถูกกับดินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ จะอย่างนี้
นะฮะเพราะฉะนั้นเองคุณผู้ชมครับปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่แน่นอนครับวันนี้ปุ๋ย พี ดี ของเราเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ใช่อีกทางเลือกหนึ่ง
เนาะให้พี่น้องเกษตรกรนะฮะได้เปิดใจใช้กัน เอาละพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ที่นี่โดยเฉพาะจังหวัดเลยแต่จังหวัดอื่นจะข้ามมาซื้อก็ไม่ว่านะครับเพราะแต่ว่ามันหนักนะเอาไปอาจจะไม่ได้ก็มีบ้างใช่ไหมท่าน
ก็มีบ้างอยู่เหมือนกัน มีบ้างอำเภอจังหวัดหนองบัวลำพู
อ๋อเหรอฮะ โอ้มาถึงนี่เลย
เขตเขตโซนของเราทางนี้
อ๋อโอ้หนองบัวลำพูมาถึงนี่นะท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าสื่อวิทยุอาจจะทะลุไปถึงที่เขาฟังอ๋อ
ครับ ก็มีบ้าง อ่าถึงครับผมถึง
นะครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับคือการใช้ปุ๋ยพีดีของเราที่นี่จัดจำหน่ายชัดเจนนะฮะร้านทองคูณการเกษตรนะฮะก็มีจัดจำหน่ายปุ๋ยพีดีของเราหลายสูตรนะท่านนะที่นี่
หลายสุด
นะฮะทั้งยี่สิบเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะฮะยี่สิบเจ็ดสิบสองหกเนาะ
เยอะมากอยู่เหมือนกัน ครับ
หรือสิบหกแปดแปดสิบห้าเสมอยูเรียก็มีอ่ะถ้าอยากใช้ยูเรียยูเรียเราก็มีนะฮะแม่ปุ๋ยเราก็มีโอ้เยอะ
มีครับผมแม่ปุ๋ยเราก็มีต้องการแบบสูตรที่ต้องเอาไปผสมเองอยากได้สูตรนั้นสูตรนี้แม่ปุ๋ยเรามีหมดเลย
ใช่ฮะ เออ เพียวๆเลยก็มีอืมนะครับเอาละมีเคสผู้ใช้ด้วย
ครับผม ครับ
นะฮะเดี๋ยวผมกับทีมงานจะลงพื้นที่
ครับ
นะทำงานให้ท่านก่อน
โอเค
นะครับลงพื้นที่แล้วก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนั้นไปตอบรับกันยังไงคือผมต้องลงลุยเองท่านผู้ชมมาลงลุยเพื่อที่จะให้เห็นกันว่าที่นี่ขายไปแล้วผลตอบรับของเกษตรกร feedback กลับมายังไงบ้างคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจเอาเองนะฮะท่านผู้ชมครับว่าจะใช้หรือไม่ใช้ตามลงไปที่แปลงเลยครับวันนี้ขอบคุณท่านมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ รากคือส่วนสำคัญของต้นพืชหากรากมีปัญหาเช่นรากสั้นรากดำรากฝอยไม่เยอะส่งผลให้ต้นพืชไม่เจริญเติบโตแคละแกร็นมินเดย์สร้างรากฝอยมินเดย์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพรากฝอยมินเดย์ช่วยรากฝอยแข็งแรงมินเดย์ทำให้พืชกินปุ๋ยได้ดีผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก พี ดี Fertilizer และผู้พัฒน์เกษตรไทย
ปุ๋ยพีดีใช้กับหอมจีนเยี่ยมจริงๆค่ะ
ใส่กระโหลของยายดีพี่น้องเอ้ย
ปุ๋ยพีดีใส่ปาล์มน้ำมันสุดยอดจริงๆครับ
ปุ๋ยพีดี ปุ๋ยดีราคาถูกค่ะ ใช้ลองเบิ่งเด้อ
ปุ๋ยพีดีใช้กับบักพริกงามอีหลีครับ
ปุ๋ยพีดีที่หนึ่งในใจค่ะ
ปุ๋ยพีดีใช้ดีอีหลีครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่แปลงเกษตรแล้วออกจากร้านทองคูณการเกษตรเมื่อสักครู่นี้นะฮะสำหรับในแปลงแปลงนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าถือว่าเป็นแปลงทดลองก็ว่าได้นะครับในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ของ พี ดี ของเรานะฮะทั้งหมดเนี่ยนะครับนานะฮะ แปลงนี้แหละครับอยู่ติดถนนเลยนะฮะท่านผู้ชมครับอยู่ติดถนนเลยซึ่งคนที่ใช้นะฮะแล้วก็ทำแปลงดูนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่เห็นแล้วนะฮะนู่นนะฮะ น่าจะใช่นะฮะท่านผู้ชมครับไปไปเลยครับ พอลงมานะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยครับ ข้าวออกรวงแล้วนะครับออกรวงเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยดูปลายใบข้าวฮะความสวยอย่างหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดเลยนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับ เนี่ยฮะโอ้โหใบเขียว นวลสวยมากเลยนะฮะเนี่ยความเขียวของเขา เรามาดูกัน สูงมากครับ เปียกหน่อยน้ำค้างธรรมชาติฮะท่านผู้ชมสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อ
ครับ
ครับ ขออนุญาตเข้าไปหาหน่อยนะครับ
ครับ
โอ้อันนี้ดักปลาไว้ได้เลยครับพ่อ
ครับผมดักปลาแต่ว่ามันไม่ถูกหรอก
มันไม่ถูกใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อ ครับ เอามากันเลยครับ
ครับ
ตรงนี้น้ำลึกไหมเนี่ยพ่อ
ครับ ไม่รู้หรอกแค่นี้หรอก
ไม่ลึกใช่ไหมอ๋อแค่หัวเข่า
ครับตัวเนี้ยแต่แต่ตัวนี้ไม่ลึก
นะฮะทีมงานอย่าลงไปนะ อ๋อตัวนี้ไม่ลึกใช่ไหมฮะ
ครับ
อืมอ๋อ พ่อลงไปได้
ครับครับ
โอ้ นึกว่าจะลึกนะฮะท่านผู้ชมมันนึกว่าจะลึกนะฮะ พอมาตรงนี้นะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ พี่น้องเกษตรกรนะฮะที่ถ้าหากว่าเห็นอยู่ตอนนี้รายการเราออกอากาศอยู่ตอนนี้ถ้าหากว่าข้าวยังไม่เกี่ยวก่อนนะฮะเนี่ยครับ อันนี้เราจะเห็นป้ายอย่างชัดเจนนะครับเห็นป้ายอย่างชัดเจนว่าเชิญแวะชมนะฮะแปลงทดลองปุ๋ยแต่กอบวกรับรวงร้านทองคูณการเกษตรนะครับเนี่ยครับ พอมามองอีกด้านนี้นะครับพอมามองอีกด้านนี้ เนี่ยครับพอมามองด้านนี้นะครับก็จะเป็น พี ดี Fertilizer จริงๆแล้วไม่ใช่ด้านนี้นะครับพอดีหันไปอย่างเงี้ยลมนะฮะลมนะฮะลมอาจจะพัดนะครับขออนุญาตจับให้กับบริษัทหน่อยหนึ่งนะฮะเนี่ยครับ อ่าอยู่ริมถนนเลยนะฮะเนี่ยครับ อ๋อชัดเจนเลย นะครับเป็นทางการอีกนิดนึงครับพ่อครับอ่ะนะฮะเดี๋ยวหันหน้าหาคุณผู้ชมกันนิดนึงนะครับอ่ะนะฮะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ครับพ่อครับแนะนำตัวให้ผมนิดนึงครับพ่อครับ
ครับผมผมก็ชื่อว่าตานูจีนนามสกุลคำมาครับ
ชื่อ น่า
มาเฮ็ดนาอยู่นี่ก็
จ้ะ
ห้าปีแล้ว
อืม
ทุกปีก็บ่ได้พ้นแต่ปีนี้ใส่ปุ๋ยสูตรนี้ก็เลย
อือฮึ
ทึกใจผมอยู่หรอกเพราะว่าภูมิใจอยู่ข้าวน้ำซ้ำป่าผมก็ถือว่าอีด
อืม
ได้ไล่กว่าเก่าอยู่แล้ว
ได้ได้ ได้ได้เยอะกว่าเดิม
ครับได้เยอะกว่าเดิมอยู่
อืมครับผม
ตามผมเฮ็ดมาภูมิใจพอใจ
อืม
ที่ปุ๋ยที่ผมใช้นะครับ
ไปริ้ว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 เลยฮะท่านผู้ชมครับนี่คือความรู้สึกที่ออกจากความรู้สึกจากใจของพ่อหนูจีนเลย
ครับครับครับ
นะครับคุณพ่อครับทำนามานานมากเลยเนาะ
ครับ
แปลงนี้ก็เป็นแปลงของใครฮะ
เป็นแปลงของป้าถุยครับบ้านบ้านเพิ่นอยู่หนองหินครับ
ป้าทุย อ๋อแล้วพ่อก็มาทำ
ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะเหมือนกับทำผ่าหรือทำยังไงฮะทำผ่าหรือทำ
ครับมาครับ ทำได้ว่าทำมาปั่นเข้ากัน
ปั่นเข้ากันเออนั่นแหละเขาเรียกว่าที่บ้านผมอุตรดิตถ์นะฮะเขาจะบอกว่าทำผ่านะฮะก็เรียกว่าเออนะพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาไม่ต้องมาทำแต่เขาแปลงนาเขาพอทำเสร็จปุ๊บก็ผลผลิตออกมาก็แบ่งกัน
เออดี ครับเป็นมา ครับ
อ่าจะเป็นอย่างนั้นโดยที่ไม่ต้องเช่า
ครับ
นะครับ
ครับ
แปลงแปลงนี้ข้าวพันธุ์อะไรฮะเนี่ยพ่อ
ขอข้อหกครับ
กขหกถือว่าเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวกขหก
ครับผ่านพันขอข้อ
นะครับ ทั้งหมดกี่ไร่เนี่ยพ่อ
อยู่นี่มันทั้งหมดในสิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่เลยนะ
ครับสิบห้าไร่
โอ้ นะฮะนี่นะข้าวออกรวงแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับ นี่ข้าวพันธุ์กขหกคือคือวิถีการการกขหกของเขาเนี่ยโดยธรรมชาติของเขามันเป็นข้าวพันธุ์สูงอยู่อยู่ละในระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับอ่ะไปไปพ่อครับเดี๋ยวไปดูนิดนึงเดี๋ยวเราคุยกันเยอะๆเลยนะพ่อ
ครับครับ
ในแปลงทดลองของเราพ่อระวังโทรศัพท์ร่วงนะครับ
ครับครับ
อืม ธรรมชาติมากแล้วสวยมากๆท่านผู้ชมฮะสวยจริงๆ เนี่ยครับ อือหือ แล้วต้นเขียวแตกกอดีมากเลย อืมเนี่ยเลาะมาตรงนี้
ตกมาปีนี้ก็เข้ามันก็ดีผมภูมิใจอยู่เพราะว่ามันลำมันก็ใหญ่
ฮะ อืม อืมอืมอืม
เบิ้งมันมานมันยังมันก็ใหญ่แล้วก็ห่วงมันก็ทรงใหญ่ยาว
อืม อืม อืม
เนี่ยหอยนูกัดแล้วนะครับ
อันนี้รอยหนูหนูนะฮะมาแล้วครับหนู
ครับมาแล้ว
ญาติญาติไม่ได้รับเชิญมาเยือนแล้วครับนี่ครับ มาแล้วกัดแล้วเรียบร้อยนี่ครับ อืมนะฮะเมื่อกี้พ่อบอกไปดักหนูอยู่นะฮะไม่ได้หนูนะฮะฉลาด หนี นะครับ อืม แล้ว พ่อครับอ๋อ บ้านที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้บ้านอะไรเนี่ยพ่อ
บ้านอยู่หมู่หมู่บ้านล่องประไพครับ
หมู่บ้านอะไรเนี่ยอืมบ้านบ้านบ้าน บ้านบ้านอะไรนะ
บ้านล่องประไพ
บ้านร่องป่าไผ่ใช่ไหมอ๋อนะครับบ้านร่องป่าไผ่
ครับ ครับล่องประไพ ครับ
หมู่อะไรให้นะพ่อ
หมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดใช่ไหม
ครับผม
โดยปกติแล้วส่วนตัวจริงๆของพ่อ ทำนาอย่างเดียว
ทำนาแล้วก็ไร่อ้อย
อ๋อทำไร่อ้อยด้วย
ครับไร่อ้อยก็ติดๆกันอยู่ไปเที่ยวๆโคกนาริมนาไปแค่นี้แล้วครับ
อ๋อไม่ใช่แปลงนี้เนาะไปไปเอาไปทางนู้น
ครับแปลงแปลงนี่แมนอยู่นะครับ
อ๋อแปลงนี้เหรอ
ครับ
อ๋อแปลงนี้
อันนี้คืออ้อยของผู้ใหญ่
ของผู้ใหญ่บ้าน
ครับของผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อครับผม ถามเข้าประเด็นนิดนึงฮะคุณผู้ชมดูอยู่เยอะเลยตอนนี้พ่อ
ครับ
เอ่อทำนากันมาก็นานแล้วนะครับผมมาในนามปุ๋ย พี ดี Fertilizer เนาะ
ครับ
ซึ่งร้านทองคูณการเกษตรนี่แหละนะครับเขาที่นี่เนี่ยทองคูณยังไงถึงยังไงเขาเขาเอามาให้ใช้ฟรีหรือยังไงครับเนี่ยเป็นแปลงยังไงทดลองหรือไปซื้อมา
ที่ว่าเพิ่นก็ให้ให้ทดลองเหมือนกันนะครับช่วงแรก
เออ อ๋อ
ให้ทดลอง
ช่วงแรก
ครับช่วงแรกที่เอามาลง
ครับ อืม
ตาก็เลยเอามาลงลองมันก็มันได้พ้นต่อไปนี้ปีต่อไปตาก็ได้ใส่สูตรนี่ครับ
อืม อ๋อ
เพราะว่าห้าก็เริ่มใส่ปีนี้
สูตรสูตร สูตรอะไรที่เอามาใส่จำได้ไหมฮะ
สูตรยี่สิบเจ็ด สิบหกสองบอกโอ้สิบสองหก
ยี่สิบเจ็ดสิบสองหกอ่ายี่สิบเจ็ดสิบสองหกท่านผู้ชมครับ
ครับสิบสองหก ครับ ครับ
แล้วก็ <coughs> มีอีกสูตรหนึ่งคือสูตรรับรวงสิบห้าห้ายี่สิบ หรือว่าสูตรเดียวฮะที่พ่อเอามา
เอามาใส่นี่สูตรเดียวอยู่เพิ่นให้มาทดสอบครับครับมาใส่สูตรนี่ทดสอบ
สองสูตร อ๋อยี่สิบเจ็ดสิบสองหก อ๋อ ทั้งหมดสิบห้าไร่เนี่ยใส่ไปกี่สอบครับเนี่ยพ่อ
สิบห้าไร่นี่ก็คือว่าขั้นแรกคือบ่ได้ไปปุ้ยเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้มาแนะนำแท้เนาะ
เขาให้มาเท่าไหร่ อืม อืมอืมอืม
ก็บ่รู้ใช่
อืมอืม
ก็ปุ้ยตลาดท้องตลาดมาใส่หลองเบิ่งก็มันก็ยักเรื่องมันมันซุ่มสีเขามันมีบ่แตกขอ
อืมอืม อ๋อ อืมฮึอืมฮึ
เพิ่นก็เลยให้ปุ้ยมาทดสอบเบิ่งจาก
หมายความว่าคือแปลงเนี้ยปลูกไปแล้ว เหรอฮะ
ครับครับ
ปลูกไปแล้วแล้วก็ใส่ปุ๋ยตามท้องตลาดไปแล้วอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
หมายความว่าคือการรองพื้น
ครับ
หรือเปล่า
บ่ลองพื้นมาได้ลอง
อืมอืม
ที่เอาปักดำแล้วเข้ามันเที่ยวค่อยมาวานครับ
อืม อ๋อทีนี้
นาเต็ง
ปุ๋ยสูตรนั้นตามท้องตลาดที่เราไปซื้อมา
ครับ
ปีที่แล้วก็ใช้ใช่ไหม
ครับใช่
เออประเด็นอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับผมพยายามจะเจาะถามแทนคุณผู้ชมที่ค้างคาใจอยู่ในใจเพราะว่าถ้าดูรายการเราต่อเนื่องเนี่ยจะจะจะเขาเรียกว่าจะติดตามคำพูดอยู่ตลอดผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับ ถ้าย้อนกลับเมื่อคุณพ่อพูดเมื่อสักครู่นี้คุณตาพูดเมื่อสักครู่นี้หมายความว่าคือปีที่แล้วนะฮะปีที่แล้วใช้ปุ๋ยสูตรที่เราไปซื้อมาเมื่อสักครู่นี่แหละไม่ใช่ พี ดี นะไม่ใช่ พี ดี ใช้แล้วก็มาปีนี้ใช้ไปแล้วระดับหนึ่งเอาละผมก็จะเบรก พี ดี ไว้ผมจะถามกลับทีนี้นะฮะว่าปีที่แล้ว ใช้ปุ๋ยตลาดเมื่อกี้นี้ไปผลมันออกมายังไงพ่อ
ปีที่แล้วมันก็บ่ดีบัดนี้มันต้นเข้านี่มันอีเพียวๆขึ้น
อืม จ้ะ
ทึกลมได้นิดน้อยมันก็ล้มทับเน่าเม็นไปเลย
อ๋อ
แล้วก็มันก็บ่งามมันต้นมันนี่บ่มุกบ่ใหญ่ขึ้นนี่ครับ
คือต้นลักษณะกายภาพของต้นเนี่ยจะไม่ใหญ่จะไม่อวบอย่างนี้
ครับครับครับรีบๆครับบ่ไม่อ้วบไม่ไม่แตกกอเลย
ไม่อวบไม่แตกอย่างนี้
ครับต้นเล็ก
อ๋อ ต้นออกมาเล็กๆแล้วก็เพียวๆบางทีคือมาขนาดนี้นี่ผมวิเคราะห์แทนเนาะเพราะว่าผมผมเจอคนคนผู้ชมเยอะมากพอเสร็จปุ๊บมาถึงตรงนี้ปุ๊บใบก็จะแห้มยุบ
ๆครับ ครับครับ ครับครับครับนี่ละใบตัวนี้มันรีบ
จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็จะมีปัญหาเป็นที่เป็นจุดเป็นจุดไป
ครับครับ
อ๋อ
นั่นละที่ว่ามันแบบว่ามันนี่เป็นตั้งแต่มันคือมันหุ้นลงมันนี่ตายครับ
เออมันหุ้นลงมันหุ้นลง
แดงๆมันนะ
แดงๆลงไปนะเหมือน
มันออกมามันใกล้บกูมาเบิ้ลมาที่พอกูรู้นี่ละเนี่ยเนี่ยมัน
อ่ะ เออเออ เออมันก็จะคารวงก็จะไหม้ลง
ไหม้ลงเลยครับคาลวงเลย
สาเหตุอาจจะเกิดมาส่วนหนึ่งคือในเรื่องของการที่อาจจะเป็นหนอนคอรวงนะครับที่เจาะไปที่รวงอย่างนี้นะฮะถ้ากัดไส้ตรงนี้ตรงนี้มันจะกัดตรงนี้นะฮะข้อป้องอย่างนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ย
ครับครับ ครับ ครับ
ดึงออกมาปุ๊บนี่ตรงนี้เนี่ย เขาเรียกว่ารายการอาหารเขาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ารายการอาหารเนี่ยนะครับหรือว่าทางเดินอาหารเขาไม่สามารถขึ้นมาเลี้ยงที่รวงข้าวได้ สาเหตุคือหนอนเจาะที่ตรงนี้แหละครับในระหว่างพวกข้อป้องพวกนี้นะครับ สภาวะปัจจุบันการเกษตรเชิงพาณิชย์มีการแข่งขันด้านผลผลิตสูงขึ้นเกษตรกรจึงหันมาพึ่งพานวัตกรรมการใช้สารเคมีเพื่อเร่งรัดให้พืชออกดอกออกผลทั้งในฤดูและนอกฤดูมากยิ่งขึ้นส่งผลให้รากพืชอ่อนแอชะงักการกินอาหารโดยไม่เป็นไปตามธรรมชาติต้นพืชจึงโทรมเร็วฟื้นตัวยากมินเดย์ช่วยให้พืชแข็งแรงมินเดย์ใช้เพื่อต้องการฟื้นฟูรากให้กลับมาแข็งแรงและการหาอาหารได้สมบูรณ์ตามปกติใช้มินเดย์ทุกครั้งก่อนหว่านปุ๋ยหรือใช้ได้กับพืชระยะ ยี่สิบ วันผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก พี ดี Fertilizer และผู้พัฒน์เกษตรไทย
ใส่ปุ๋ยพีดีกับแตงงามอีหลีค่ะ
ครับปุ๋ยพี่ดีดีสมซื่ออีหลีครับ
ปุ๋ยพีดีใส่ข้าวโพดหลวงใหญ่ฝักยาว
ปุ๋ยพีดีใส่เขางามดีจ้าแต่ก็ดีสวยดีจ้า
ปุ๋ยพีดีใส่ที่ไหนใหญ่ที่นั่น
ปุ๋ยพีดีครับใช้เลยครับไม่ต้องลองผมลองมาแล้วครับ
ปุ๋ยพี่ดีดีที่หนึ่ง
ปุ๋ยพีดียอดเยี่ยมอีหลีเลย
นี่คือสิ่งที่พ่อเคยใช้มาสมัยก่อนเป็นอย่างนี้
ครับ
อ๋อแล้ว เมื่อเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บพ่อต้องไปซื้ออะไรเพิ่มอีกไหม
หมอได้ซื้อยัง
หมายถึงว่าก่อนหน้านู้นเราปล่อยให้มันไปเลยใช่ไหม
ปล่อยเลย
นึกว่าพอเป็นปุ๊บกังวลจิตกังวลใจเราต้องไปซื้อยาฆ่าแมลงต้องไปซื้ออะไรอีกมันเขาเรียกว่าสาเหตุในการเปลืองเงินเพิ่ม
ครับ
เนาะ
ครับ
ถ้าเป็นแบบนั้นพ่อก็เลยปล่อยเลยตามเลย
ครับปล่อย
พอทีนี้ผมถามกลับมาพีดีบ้างนะฮะท่านผู้ชมครับว่า พอกลับมาปุ๊บ ปีนี้หว่านรอบนั้นไป พอมาบอกว่าร้านทองคูณการเกษตรเอาพีดีมาให้ใช้ ในระยะไหนครับพ่อที่ที่ร้านทองคูณเอามาให้ใช้อะพ่อ
ในระยะที่ว่าเขามันขึ้นมาแค่นี้เนาะ
จ้ะ
มันนี้
อันนั้นคือขนาดที่หว่านไปยี่สิบวันน่ะมันไปละไอ้ปุ๋ยอันนั้นน่ะมันไปละนะครับ
วันนี้เข้าขึ้นมาตอนนี้ก็มาหวานกระโบได้หวานมากหน้ายัง
บางบาง
ครับ
ลอยลอยบางบางลอยลอยไปบางๆเพราะว่าปุ๋ยเราให้บางๆไว้
ครับบางๆมันนี่ครับมันมีหนึ่งสองสามสี่หกต้นไม้แล้วครับ
อ๋อถึงต้นไม้ต้นสองต้นนุ่นคู่นะนะสองสามต้นเล็กๆนั่นนะนะคิวนั้นเลย
ครับ
กี่กระสอบครับพ่อจำได้ไหม
เอามาใส่นี่แค่ครึ่งปุ๋ยนะครับ
ฮะ
ครึ่งปุ๋ยนะ
ยี่สิบห้ากิโล
ครับยี่สิบห้าโลนะครับ
อ๋อ ยี่สิบห้าโล
ครับยี่สิบห้าโล
แหมคุณผู้ชมฮะติดตามอยู่ตอนนี้ถามเลยทีนี้ว่า พอโดนปุ๋ยพีดีไปปุ๊บเนี่ยแปลงข้าวพ่อรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่เราเห็นอย่างชัดเจนเลย
เห็นยางมันก็ขึ้นมาผิดปกติเลยวันนี้งามแตกกอทันทีกอพึ่งขึ้นเลย
กอผึ่งขึ้นเลย
กอพึ่งเป็นห้อยเสรีก็บอกกินมีห้อยเสรีก็บอก
หอยเชอรี่มีนะหอยเชอรี่มีทุกอย่างมี ประเด็นคือถ้าผมวิเคราะห์นะฮะท่านผู้ชมครับในเรื่องของการใช้ปุ๋ย พี ดี นะครับของเราเนี่ยคือทำให้พืชนั้นกินปุ๋ยได้ดีสองก็คือในเรื่องของเมื่อพืชกินปุ๋ยได้ดีเสร็จแล้วนะครับปัญหาที่สุดก็คือในเรื่องของถ้าต้นข้าวไม่แข็งแรงนะครับต้นข้าวไม่แข็งแรงเกิด หอยกัดได้ง่าย
ครับ
นะครับการรบกวนของเขาเรียกว่าศัตรูพืชนะฮะก็เข้ามาได้ง่ายแต่พอใช้ปุ๋ยตัวนี้พืชนะฮะได้กิน พืชได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนและถูกต้อง เขาเอาขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะครับ แน่นอนครับเขามีโครงสร้างการเรียกว่าเกราะป้องกันตัวเองในระดับหนึ่งนะฮะหอยจึงขึ้นมาไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่ จริงๆไม่เกี่ยวเลยนะฮะไม่เกี่ยวกับตัวของยาอะไรเลย เกี่ยวกับตัวเขาที่เขาสร้างโครงสร้างด้วยตัวเองให้แข็งแรงนั่นเองท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเหมือนคนนะพ่อ
ครับ
คนเราเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าเรากิน ข้าวอิ่ม ออกกำลังกายดี โรคก็ไม่มาเบียดเบียนเรา จริงไหมพ่อ
ครับครับ
แต่ถ้าเรากินอาหารที่ไม่ดี ยกตัวอย่างก็พืชก็กินปุ๋ยไม่ดี อ่อนแอไหมครับอย่างนี้
อ่อนเอ
อ่อนแอเนาะพ่อเนาะนะฮะอย่างนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพท่านผู้ชมครับผมจะไม่ยกตัวอย่างอย่างอื่นเลย ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจน ปุ๋ยของเราหว่านไปแค่บางๆณวันนี้ ที่เราเห็นกันตอนนี้ข้าวออกรวงแบบนี้แล้ว กับปีที่แล้วที่เราใส่ไปต่างกันเยอะไหมพ่อ
ครับเยอะเยอะแบบว่ามัน มันไล่กว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ
อื
ที่ทำนามา
มทุกปีไหมพ่อ
ทุกทุกปีที่เปลี่ยนมาแวบ ตาวานะมันหุ้นลงแต่ปีนี้
อืม อืม อืม
ทุกแปลงมันนี่สม่ำเสมอไปเบิดเลย
อืมเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับคือผมดูจากตรงนี้เนี่ยฮะ
แปลง ครับ
ความความเสมอของข้าวนะฮะไอ้โรคที่พ่อเห็นพ่อพ่อเจอเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีเป็นจุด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 เพิ่งเป็นกันเยอะมาก
ครับ ครับ
นะครับแล้วเนี่ยคือปลายใบปลายข้าวสวยสมบูรณ์มากเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
อืม
ตัวนี้ก็คือห้อยสีนี้มันก็ขึ้นมาไข่นะมันก็อี
ครับ
มืดๆไปก็ไข่
อ๋อนี่ผมไม่ได้เห็นอ๋อนี่นี่นี่หอยเชอรี่ขึ้นมา
ครับครับ
อู้แต่ขึ้นมาเขาเขาไม่กัดนะพ่อ
ครับมันบกัดเลยครับ
อ๋อนี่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 หอยเชอรี่
อันนี้ไข่อยู่นี่นะครับ
ไข่มันเนาะ
ครับพี่ทางพี่ก็มีนะครับนะ
อืมนี่ฮะ
ตัวนี้ไข่ใหม่ๆอยู่นะ
อืมนี่นี่เขาขึ้นมานะฮะเขาขึ้นมาไข่ทิ้งไว้ อ๋อนี่ฮะ
ตัวนี้มันใหม่ๆอยู่ตัวนี้
อืมอันนี้ใหม่ๆเลยนี่เนาะ
ครับใหม่ๆเลยตัวนี้
นี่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 หอยครับ
ไข่ห้อยสี
ขออนุญาตเอาออกมาเลย อันนี้ไม่รู้กี่โอ้โห
โอ้เยอะ
เยอะนะเนี่ยนะครับไม่ใช่น้อยๆ
ครับเยอะ
<laughs> อืมเนี่ยครับ เขาขึ้นมาไข่ไว้ตรงนี้จริงๆถ้าการไข่แบบนี้เนี่ยเขาขึ้นมาเขาก็กัดเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
แต่นี่ขนาดไข่เขาวางไว้เนี่ยเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
ครับ
ไม่ระแคะระคายต้นข้าวเลย
ครับ
เนี่ยครับไม่มีปัญหาอะไรพอรูปออกไปปุ๊บก็เกลี้ยงเลย
ครับ
อืมหอยเชอรี่เยอะอืม
เวลา ต้นเข้ามันดอนแตกโกมาครับมันอีกัดนี่มันมันอีกัดคาดหมดเลย
ครับ อืม
กัดคล้ายๆกับปูมันกินจนหมดเลย
อืม อืม
ต้นเข้านี้จำดินแล้วก็เข้าขึ้นบ่ได้เปื่อยตายไปเลย
เหมือนกับต้นข้าว ต้นข้าวมันอ่อน
ครับต้นข้าวมันอ่อน
ต้นข้าวมันอ่อน
ครับ
อืม เนี่ยอย่างเงี้ยครบถ้วนเลยท่านผู้ชมฮะนี่คือดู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 จากใบดูจากอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อืมจริงๆแล้วถ้าเจอปุ๋ยพีดีอย่างนี้เนี่ย แรกๆเลยเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคเนาะ
ครับทีแรกผมบ่รู้เนาะ
อืม
เจ้านายเพิ่นมาแนะนำให้ก็เลยเห็นกันก็
ครับ อืม
โบจากเพิ่นเพิ่นมาเว
เออ
มาแนะนำให้ว่าใส่ปุ๋ยชุดนี้ชุดนี้เบิ่งตา
ครับ ครับ อืม
ก็เลยมาใส่ได้พุ่นแท้ปะนะ
อืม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 
<laughs>
เอาละท่านผู้ชมครับวันนี้คงจะครบถ้วนในเรื่องของเนื้อหาสาระต่างๆในการใช้ผลิตภัณฑ์ พี ดี ของเราอย่าลืมนะครับบริษัท พี ดี Fertilizer จัดจำหน่ายปุ๋ยเคมีนะครับเป็นปุ๋ยเรียกว่าหลายสูตรเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นยี่สิบเจ็ด เจ็ด เจ็ด สิบหก แปด แปดนะฮะสิบห้า ห้า ยี่สิบหรือจะเป็นสิบสี่ เจ็ด สามสิบห้าหรือสูตรอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นแม่ปุ๋ยนะฮะยี่สิบเอ็ด ศูนย์ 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 หกสิบนะฮะเยอะแยะเลยท่านผู้ชมครับโทรมาสอบถามกันก็แล้วกันสำหรับเบอร์โทรด้านหน้าจอวันนี้ขอบคุณคุณพ่ออย่างสูงเลยที่ร่วมรายการขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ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 
ครับท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเทปเทปนี้ของคุณตาของเรานะครับในเรื่องของการใช้ปุ๋ย พี ดี สูตรแตกกอของเรานะฮะยี่สิบเจ็ด สิบสอง หกนั่นเองท่านผู้ชมครับถ้าหากท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเราอย่าลืมนะครับเบอร์โทรขึ้นด้านหน้าจอตลอดเวลาสามารถโทรมาสอบถามกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายหรือเจ้าหน้าที่ของทางบริษัทได้เลยท่านผู้ชมครับวันนี้คงจะครบถ้วนในเรื่องของการใช้ปุ๋ย พี ดี ของเราผลที่ออกมาเห็นได้ชัดนะฮะท่านผู้ชมครับว่าปุ๋ย พี ดี นั้นมีการตอบรับกับพืชได้มากน้อยเพียงใดวันนี้ผมและคุณผู้ชมคงได้เห็นไปแล้วตัวผมเองเนี่ยนะได้ลงพื้นที่เองแล้วได้เห็นเองแบบนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าพืชตอบสนองต่อการกินปุ๋ยและปุ๋ยตอบสนองต่อการให้พืชนั้นได้กินของเขาได้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าจะเป็นร้านค้าร้านจัดจำหน่ายปุ๋ยนะฮะวันนี้สนใจก็อย่าลืมนะครับโทรมาแจ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ร้านค้าหรือจุดพิกัดของท่านได้เลยนะครับฝากไว้สำหรับผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับวันนี้สารเสริมพืชทางใบชนิดเข้มข้นมินเดย์นะครับมินเดย์ตัวนี้สารเสริมพืชทางใบนะฉีดพ่นกับพืชได้ทุกชนิดอย่างที่ผมเรียนไว้นะฮะพืชทุกชนิดมีปากใบครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ช่วงเช้าการรับน้ำหมอกน้ำค้างช่วงเช้าแบบนี้เนี่ยนะครับจะดีที่สุดเวลาเราฉีดไปปุ๊บเนี่ยนะครับจะทำให้พืชนั้นได้กินปุ๋ยได้ดีโดยเฉพาะในเรื่องของรากครับขยายรากฝอยทำให้รากนั้นเจริญเติบโตที่ดีวันนี้มินเดย์วางขายแล้วตามร้านค้าเคมีเกษตรทั่วทั่วไปเลยนะครับไม่ลองไม่รู้ครับท่านผู้ชมหนึ่งขวดตัดสินใจได้เลยเอาละวันนี้ลาไปแล้วหมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับจะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กันละกันผมภัสกรเสงล้ำสวัสดีครับ